อันนี้ให้ชมบ้านกลางครับ พระเนื้อดินฮะบ้านกลาง พิมพ์ทรงพลใหญ่นะองค์นี้พิมพ์ทรงพลใหญ่ท่านชมฮะเนี่ยฮะ จะมีทรายเงินทรายทองขึ้นเนี่ยเนี่ยผสมอยู่ในเนี้ยเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูเนื้อท่านฮะ ผิวหน้าจะเปิดจะล่อนไปสักหน่อยท่านดูเนี่ยครับ เนี่ย ดูเนื้อท่านนะฮะเนี่ยครับ ทรงพลใหญ่บ้านกลางครับของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ท่านชมนี่ด้านข้างท่าน เนี่ยฮะ เป็นพระเก่าเก็บครับ แต่เจ้าของเก็บไม่ดีจะมีทรายเงินทรายทองเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยทรายเงินทรายทอง เนี่ยเนี่ยเนี่ย แวบแวบเนี่ย เนี่ยครับ พระองค์นี้ไม่ได้ใช้นะฮะ แต่เก็บ แล้วก็กร่อน เนี่ยครับ ทรงพ้นใหญ่ครับนี่ดูด้านล่างท่าน เนี่ยครับโอเคครับบ้านกลางสุพรรณครับสวัสดีครับ